รู้ไหมประโยคแบบไหนเป็นประพจน์ แล้วมั่นใจแค่ไหนว่าตอบถูก เพราะเรื่องนี้คนตอบผิดเยอะมาก ประพจน์คืออะไร ประพจน์ก็คือประโยคบอกเล่าหรือไม่ก็เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ที่บอกได้ว่ามีค่าความจริงเป็นจริง หรือเป็นเท็จกันแน่ อย่างใดอย่างหนึ่ง น้องที่เรียนม สี่ เนี่ยก็จะรู้ว่าในบทตรรกศาสตร์เนี่ยต้องทำความเข้าใจว่าประโยคแบบไหนเป็นประพจน์ ส่วนม ห้า ม หก เนี่ยนะครับก็ต้องไปเจอในข้อสอบไม่ว่าจะเป็น โอเน็ต เก้าวิชาสามัญหรือจะเป็นแพทหนึ่งเนี่ยก็ต้องตอบได้ทั้งนั้นแหละครับว่าประโยคแบบไหนเป็นประพจน์ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างแรกจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ในประเทศไทย ประโยคนี้เป็นประพจน์หรือเปล่า เฉลยนะครับ ข้อนี้เป็นประพจน์นะครับ เป็นเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยอยู่ในประเทศไทยจริงๆนะครับ บอกได้ว่าประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นจริงนั่นเอง มาดูตัวอย่างถัดไปครับไทยอยู่ในทวีปยุโรปครับ เป็นประพจน์หรือเปล่าครับ เป็นประพจน์อีกแล้วนะครับ บางคนอาจจะเถียงพี่ไม่เห็นจริงเลย ไทยอยู่ในทวีปเอเชียไม่ใช่ทวีปยุโรปน้องครับ มันเป็นประพจน์ครับ แต่เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นเท็จครับ เหตุผลที่เป็นประพจน์ก็เพราะว่าบอกได้ครับว่ามีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองนะครับ ก็เลยเป็นประพจน์ครับ มะนาวมีฤทธิ์เป็นด่างเป็นประพจน์หรือเปล่า เฉลยนะครับเป็นนะครับ มะนาวมีฤทธิ์เป็นด่างเนี่ยเป็นข้อความที่บอกได้ว่าเป็นเท็จครับ ก็เลยเป็นประพจน์นั่นเองนะครับ ตัวอย่างถัดไปครับ พี่ต้นเป็นคนดีของสังคม เป็นประพจน์หรือเปล่า เฉลยนะครับ ไม่เป็นนะครับ และส่วนที่ไม่เป็นก็คือ ไม่ใช่ว่าพี่ต้นไม่ใช่คนดีนะครับ แต่คำว่าเป็นคนดีของสังคมเนี่ยแต่ละคนอาจจะตัดสินใจไม่เหมือนกันว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีค่าความจริงเพียงหนึ่งเดียว เราก็เลยบอกว่าประโยคนี้ไม่เป็นประพจน์นะครับ ตัวอย่างถัดไปเลยครับ ดินพอกหางหมูเป็นประพจน์หรือเปล่า เฉลยครับ ดินพอกหางหมูนั้น แม้ว่าจะเป็นประโยคบอกเล่าแต่ไม่เป็นประพจน์นะครับ เพราะว่าประโยคนี้เนี่ยไม่รู้หมูตัวไหน ไม่รู้หางตรงไหนนะครับ มันเป็นประโยคที่ไม่รู้จะบอกว่าค่าความจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จได้ยังไงนะครับ ต่อไปครับสองบวกเจ็ดบวกสิบเอ็ดเท่ากับสิบแปดเป็นประพจน์หรือเปล่าครับ เฉลยครับ ข้อนี้เป็นประพจน์นะครับ หลายคนอาจจะกำลังบวกเลขกันอยู่นะครับสองบวกเจ็ดบวกสิบเอ็ดปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่เห็นได้สิบแปดเลยว่ะทำไมพี่บอกว่ามันเป็นประพจน์ การที่มันจะเป็นประพจน์หรือไม่เป็นประพจน์เนี่ยเราแค่ต้องบอกได้ว่าจริงหรือเท็จข้อนี้บวกแล้วเนี่ยมันเป็นเท็จก็จริง แต่ว่ามันบอกได้ว่ามันเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคที่เป็นประโยคสัญลักษณ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ไม่ติดตัวแปรเนี่ยบวกยาวแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามีประโยคสัญลักษณ์ขึ้นมาปั๊บเนี่ยบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จได้เสมอ ก็เลยเป็นประพจน์เสมอครับ ขอแค่ไม่มีตัวแปรแค่นั้นเองครับ ประโยคถัดไปครับ ฝนตกหรือเปล่า ข้อนี้ครับชัดเจนมากเลยมันเป็นคำถามนะครับ ซึ่งคำถามเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ เพราะฉะนั้นไม่เป็นประพจน์นะครับ ข้อถัดไปครับ ขอให้โชคดีขับขี่ปลอดภัย ข้อนี้ก็ไม่เป็นประพจน์อีกเหมือนกันครับ มันเหมือนเป็นคำอวยพรเฉยๆนะครับ บอกไม่ได้หรอกครับว่าคำอวยพรเหล่านี้เนี่ยจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่เป็นประพจน์เหมือนกันนะครับ ข้อนี้ครับสองมากกว่าลบหนึ่งเป็นประพจน์หรือเปล่าครับเฉลยนะครับ ข้อนี้ก็เป็นประพจน์เหมือนกันนะครับ ก็เป็นประโยคที่มีเครื่องหมายเปรียบเทียบทางคณิตศาสตร์นะครับ คือเครื่องหมายมากกว่า ต่อไปไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับน้อยกว่ามากกว่ามากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับทั้งหลายเนี่ยถ้าเอามาเปรียบเทียบกันแล้วแล้วไม่ติดตัวแปรเนี่ยถือว่าเป็นประพจน์หมดเลยนะครับ สุดท้ายครับ ถ้าชี้ลุงกินน้ำแล้วนิ้วจะกุดครับ ข้อนี้ยากหน่อยนะครับ เป็นประพจน์หรือเปล่าครับ เฉลยนะครับ ข้อนี้ดูเหมือนว่าจะบอกค่าความจริงได้นะที่บอกว่าถ้าชี้ลุงกินน้ำแล้วนิ้วจะกุดเนี่ยแต่รู้ไหมว่าข้อนี้ไม่เป็นประพจน์นะเหตุผลเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันคือความเชื่อครับ พี่จะบอกให้นะพี่ชี้มาไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วนิ้วไม่เห็นจะกุดเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นการ confirm นะว่าประโยคนี้ไม่จริงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกันแล้วมันเป็นความเชื่อด้วยเราก็เลยสรุปว่ามันไม่เป็นประพจน์นะครับ คราวนี้เรามาสรุปกันหน่อยครับว่าประโยคประเภทไหนครับที่เป็นประพจน์และประเภทไหนครับที่เห็นแล้วสรุปได้เลยว่าไม่เป็นประพจน์นะครับ ตัวที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นประพจน์นะครับ สีแดงก็คือกลุ่มที่ไม่เป็นประพจน์ครับ กลุ่มแรกครับ กลุ่มคำถามนะครับคำขอร้องคำสั่งความเชื่อนะครับ พวกนี้จะไม่เป็นประพจน์หมดเลยครับ หรือประโยคเปิดครับ ประโยคเปิดเนี่ยก็คือประโยคที่มีตัวแปรอยู่นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น x เท่ากับหนึ่งอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่า x คืออะไร ก็จะถือว่าไม่เป็นประพจน์เหมือนกันนะครับ ความเห็นครับ อย่างเช่นที่เรายกตัวอย่างไป คือคนดี คนสวย คนนั้นสวย คนนี้หล่อ อย่างเงี้ย พวกนี้เป็นความเห็นนะครับ ก็จะไม่เป็นประพจน์เหมือนกัน หรือสุภาษิตคำพังเพยที่เรายกตัวอย่างไปแล้วก็ถือว่าไม่เป็นประพจน์เหมือนกันครับ คราวนี้มาดูกลุ่มที่เป็นประพจน์บ้าง ก็จะเป็นกลุ่มประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธทั้งหลายครับ ที่ต้องบอกได้นะ ว่ามีค่าความจริงเป็นจริง หรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ประโยคพวกนี้ถึงจะเป็นประพจน์ครับ อันสุดท้ายครับก็คือกลุ่มที่มีการเปรียบเทียบทางคณิตศาสตร์ครับ แต่ต้องเป็นการเปรียบเทียบทางคณิตศาสตร์ที่ไม่ติดตัวแปรเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นประพจน์ครับ แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ บางครั้งประโยคการเปรียบเทียบทางคณิตศาสตร์เนี่ยมีตัวแปรอยู่ แต่เป็นตัวแปรที่จับมาย้ายมาลบแล้วหายไปอย่างเงี้ย ก็จะถือว่าเป็นประพจน์ได้เหมือนกันนะ จบไปแล้วนะครับกับเรื่องประพจน์นะครับ เป็นไงบ้าง ตอบถูกกันบ้างเปล่า อย่าลืมนะครับ เอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้นะครับ ก็จะบอกได้ว่าประโยคแบบไหนเป็นประพจน์หรือไม่เป็นประพจน์ครับ ขอให้โชคดีในการทำข้อสอบนะครับ ไม่ชอบคณิตยังทำคะแนนสูงได้ แค่ต้องรู้จักวางแผน พี่มีตัวช่วยครับ แพทหนึ่ง Hack นั่นเอง เพราะ แพท หนึ่ง Hack จะช่วยน้องๆคำนวณคะแนน แพท หนึ่งที่ต้องใช้เข้าคณะในฝัน ทดสอบว่าน้องถนัดบทไหน อ่านบทไหนที่คุ้มค่ากับเวลาที่เหลืออยู่ ช่วยจำแนกข้อยากข้อง่าย เพื่อให้น้องไม่เสียเวลาไปกับข้อยาก หรือไม่พลาดไปกับข้อง่าย ทดลองเรียนฟรีได้ที่ opendurian dot com slash แพท หนึ่ง underscore hack